เป็นเป็ดแล้วมึงกูเป็นเป็ดที่โง่อ่ะกูไม่อยากเป็นเป็ดแล้ว
ใครอยู่กูเนี่ย
หนู
เอาดิเอาดิ
เฮียแซกเล่น TikTok แก
เอาดิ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 เอาเลยเอาเลย
เฮียแซกเล่น TikTok แก
เอาดิ เอาดิ
เอาดิเอาดิ
ลบ เอาเลยเอาเลย เออนั่นแหละจบไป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 
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูดไอ้สัตว์
ตามจ้า
อาปีกู
ไม่เป็นโอ้โห ไม่ได้เป็น
มึงบีมเป็น
สารภาพบาป
บีมเป็น
ใช้สถิติไอ้เหี้ยใช้สถิติในการคาดเดา บอกว่าอีฟไอ้ดีมไม่เคยเป็นเลย วัด
ที่อะไรกูไม่เคยเป็น
เดี๋ยว
ไวจังเลย
บีมบอกว่า ดิมแซกตาย ที่อยู่ด้วยกันมีกูมีกินมีคิว
ไม่เชื่อ
ม่อนกับทีมอยู่ด้วยกันจ้ะ
ไม่เชื่อ
เพราะว่าม่อนกับทีม
คุณสองคนไปไหนมาครับ
ก็เลยอยู่ด้วยกัน
คุณสองคนไปไหน
อยู่ในห้องอันนั้นอะห้องที่เป็นห้องเหมือนห้องสมุดอะ
อยู่ห้องธนาคาร
เออธนาคารไม่ใช่ห้องสมุดห้องนั้นนะ มันชื่อห้องอะไรวะเออมันเปิดแบบดูได้ด้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่รู้ว่ายิงถูกหรือว่า ยิงตัวตาย
วัด
ไอ้บิวเจอใครปะ
ไม่บิวอ่ะมันอยู่กับนี่อยู่เลย แล้วก็อยู่กับมอสอะ
แล้วมันบอกโลใครปะ
ได้บอกโลใครปะล่ะ
เออไม่ได้พูดอะไรเลยเพิ่งจะเริ่มเอง
ใช่
ถ้าไม่ได้พูดมันก็ยิงตัวเอง
ถ้างั้นอ่ะ
เมื่อกี้ใครอยู่กับพี่วะ เมื่อกี้ใครอยู่กับพี่บ้างวะ คีนเหรอ
มีหนูที่เดินมาด้วยกัน
แล้วใครอ่ะ
ไอ้คิวเงียบอะไร
แล้วก็มีคิว
ก็อยู่นี่ไงคิมกับ
ใช่
แก๊งใหญ่
โอเคโอเคโอเคงั้นไปเจอกันข้างบน
ไปเจอนี่
ไปเจอห้องสารภาพบาปที่เดิมที่เดิมที่เดิม
แบงค์ทำอะไรมา
quest เนี่ย
เป็นไร
เดี๋ยวไม่ต้องพูดหรอก เรารู้กันแค่นี้พอ
ดีดี
ไปไป ใครเป็นคนยิง
ใช่เป็นเรา
ใครเป็นคนยิงใครเป็นคนยิง
ฮะ
ใครเป็นคนยิงไอ้บิว
หมายถึงอะไร บิวยิงตัวเองเปล่าไม่รู้
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
มันก็อาจน่าจะยิงพลาดหรือเปล่าไม่รู้
ใช่เหรอ
เอ้าทำไม
โอเคโอเคโอเค
พี่แบงค์ทำเอาดูแลผมนี่พี่แบงค์เป็นฆาตกรใช่ไหม
ไม่พี่ทำไอ้นี่อยู่
ทำไปแล้วใช่ปะผมก็เป็นฆาตกรอะไรดี
สรุปเองยิงใช่ไหม
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
งั้นไอ้คินงั้นไอ้คินยิงไป
ไอ้คินเป็น mimic ปะหรือไง
ไม่ใช่
แล้วใคร
เออไม่ทำอ่ะทำ quest กันหน่อยช่วยกันทำ quest หน่อยจ้าเนาะ quest ไม่ขึ้นเลยเนาะ
yes เฮ้ย
เอา
อ้าว
ชนะ
อะไรอ่ะฆ่ากัน
ฆ่าพร้อมกันสามคนเหรอ
แม่งหลอกใจกู
ไอ้ทีมเป็นเยอะพี่ไม่หลอก
และเชียวว่าและเชียว
แม่จะส่งซิกกันหน่อยไอ้กินปาดก่อนพี่ก็จัดให้เลย
โอ้ยเราต้องรู้กันแล้วนาทีเมื่อกี้
เออ
กูโคตรเอาอ่ะเมื่อกี้กูบอกให้ มาถึง
เมื่อกี้คือหมดเหรอวะที่
อะไรนะคิว
รู้ได้ไงอ่ะรู้
ได้ไงวะอ๋อก็ตอนแรกกูไปกัดจะแซกใช่ไหมคือกูเจอพี่แบงค์พี่แบงค์บอกเอาเลยเลยกัดโอเคพี่แบงค์ได้แล้วกูกัดปุ๊บพอกูกัดปุ๊บโอเคพี่แบงค์ใช่ แล้วก็ขึ้นไปกัดดินกันแล้วตอนน้ำพุอ่ะมึงอยู่ตรงน้ำพุเว้ยแล้ว quest น้ำพุมันหายสีแดงกูเลยยิงไอ้บิว
คือไม่คิดจะรอให้กลับมาจากห้องน้ำเลยอ่ะพี่แบงค์
แล้วพอเปิดลามาทีมมันถามเฮ้ยใครวะว่าไอโฟอ่ะโฟเป็นตุ๊กตาเลยไอทีมก็ล่ำนะ
กูหลุดกูหลุดกูหลุด
แบบ easy อ่ะ
ไม่มีอะไรพูดอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยโคตรง่ายโคตรง่ายเลย
เมื่อกี้คือมึงฆ่าหมดเหรอวะคิน
เออ
อะไรนะ
โอ้ยก็เดินรวมกันอยู่ขนาดนั้นพี่
กูเดินพาอีมอนมาเมื่อกี้มันเจอไวไง
เวทหลอกกู
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีคนมาเดินมาจัดหน้าไอ้สัตว์
ไอบีมเดินมาวันนี้กูซัดนะสองคนยังไงก็จะนะตัวน้อยด้วย
กูไปฉี่มามึงไม่ให้กูเล่นเลย
เดี๋ยวไปเยี่ยวครับ ตึงกูบอกเลยกูตึงมากตามเมื่อกี้
ที่กูไปฉี่มากูกลับมากูตายกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูตายได้ยังไงอ่ะกูตายแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลย
ผมกลับมาคือเห็นพี่แบงค์ปาดาวกระจายใส่ท้องผมแล้ว